เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่สิบแปดเรื่อง พระมหากัสสปเถระเอตทัคคะในทางผู้ทรงธุดงค์ พระมหากัสสปะเป็นบุตรของกปิลพราหมณ์ตระกูลกัสสปะในบ้านมหาติฏฐะแคว้นมคธ ชื่อเดิมของท่านชื่อ ปิปริแต่คนทั่วไป มักเรียกท่านตามวงตระกูลว่ากัสสปะเมื่อท่านอายุได้ยี่สิบปีได้ทำการอาวาหมงคลกับนางภัททกาปิลานีซึ่งเป็นสาวงามวัยสิบหกปีธิดาของพราหมณ์ตระกูลโกริยะณเมืองสาคลนครแคว้นมคธ เมื่อปิปริมานพอายุได้ยี่สิบปี บิดามารดาได้ปรึกษากันว่าจะภรรยาให้แก่บุตรชาย จึงได้มอบเงินและทองให้แก่พราหมณ์แปดคนเพื่อสืบแสวงหาสาวงามที่มีฐานะเสมอกัน พราหมณ์เหล่านั้นเที่ยวสืบแสวงหาไปตามเมืองต่างๆจนมาถึงสาคลนครได้พบธิดาของโกริยพราหมณ์นามว่าภัททกาปิลานีวัยสิบหกปีเป็นที่ถูกอกถูกใจยิ่งนักจึงสู่ขอกับบิดามารดาของนางตกลงแล้วได้มอบสิ่งของเงินทองมั่นกำหนดวันอาวาหมงคลแล้วกลับไปแจ้งข่าวสารแก่กปิลพราหมณ์ ปิปริมานพได้ทราบข่าวสารนั้นรู้สึกไม่สบายใจเพราะตนไม่มีความปรารถนาจะแต่งงานจึงหลบเข้าไปในห้องเขียนจดหมายบรรยายความประสงค์ของตนให้นางทราบว่า ตนไม่ปรารถนาจะแต่งงานขอให้นางจงแต่งงานกับชายที่มีชาติตระกูลเสมอกันและอยู่ครองชีวิตอยู่ด้วยความสุขสำราญเถิดส่วนข้าพเจ้าจะออกบวชเมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็มอบให้คนใช้สนิทนำไปส่งให้แก่นางภัตตกาปิลานี แม้นางภัตตกาปิลานีก็มีใจตรงกันและได้เขียนจดหมายซึ่งมีใจความเหมือนกัน มอบให้คนรับใช้ นำไปส่งให้แก่ปิปริมานพ บังเอิญคนถือจดหมายทั้งสองฝ่ายมาพบกันระหว่างทางทักทายปราศัยถามไถ่กิจธุระของกันและกันแล้วนำจดหมายทั้งสองฉบับออกอ่านทราบใจความโดยตลอดแล้วฉีกทำลายทิ้งแล้วเขียนจดหมายขึ้นมาใหม่ บรรยายความรักแก่กันและกันแล้วนำไปส่งให้แก่เจ้านายของตนการอาวาหมงคลระหว่างคนทั้งสองจึงเกิดขึ้น ภายหลังจากการแต่งงานแล้วการครองคู่ของคนทั้งสองนั้นไม่เหมือนสามีภรรยาคู่อื่นๆเพราะสักแต่ว่าอยู่ร่วมกันอยู่ในห้องเดียวกันเท่านั้นต่างก็ไม่มีกิจคิดจะร่วมสังวาสกัน แม้เวลาจะขึ้นเตียงนอนก็ขึ้นคนละข้าง มีแจกันกั้นไว้อยู่ตรงกลางเตียงตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองอยู่ร่วมกันนั้นไม่ได้สัมผัสถูกต้องกันและกันเลยจึงไม่มีบุตรหรือธิดาสืบสกุล เมื่อบิดามารดาถึงแก่กรรมแล้วทรัพย์สมบัติและหน้าที่การงานทุกอย่างจึงเป็นภาระของสองสามีภรรยา และเนื่องจากตระกูลทั้งสองเป็นตระกูลมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก เมื่อรวมสองตระกูลเข้าเป็นตระกูลเดียวกันแล้วทรัพย์สมบัติก็ยิ่งมากมายมหาศาล มีสัตว์เลี้ยงและคนทำงานจำนวนมากสองสามีภรรยาต้องบริหารสั่งการทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่งในวันที่ปิปริกำลังตรวจดูทาสและกรรมกรทำงานอยู่ในไร่ในนาได้เห็นนกกาจิกกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีไส้เดือนเป็นต้นก็รู้สึกสงสาร และสลดใจที่สัตว์เหล่านั้นต้องตายเพราะตนเป็นเหตุ ส่วนนางภัตตกาปิลานีก็ให้คนนำเมล็ดถั่วงาออกมาตากที่ลานหน้าบ้านเห็นหมูนกกามาจิกกินตัวหนอนและแมลงต่างๆก็เกิดความสงสารและสลดใจเช่นเดียวกัน เมื่อสองสามีภรรยามีโอกาสอยู่กันตามลำพังได้สนทนาถึงเรื่องความในใจของกันและกันแล้วจากนั้นทั้งสองก็มีความคิดตรงกันว่า ผู้อยู่ครองเรือนแม้จะไม่ได้ลงมือทำการงานเองแต่ก็ต้องคอยรับบาปที่ทาสและกรรมกรทำไว้ จึงเกิดความเบื่อหน่ายเพศฆราวาสพร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ญาติและบริวาร ส่วนทั้งสองสามีภรรยาพากันออกบวชจัดหาผ้ากาสาวพัสและบริขารพากันปลงผมแล้วครองผ้ากาสาวพัสอธิษฐานเพศบรรพชิตบวชอุทิศต่อพระอรหันต์ในโลกแล้วเดินทางร่วมกันไป พอถึงทางสองแพร่งจึงแยกทางกันพิปริไปทางขวาส่วนนางภัตตกาปิลานีไปทางซ้าย นางเดินทางไปพบสำนักปริพาชกแล้วได้เข้าไปขอบวชในสำนักนั้น เนื่องด้วยขณะนั้นพระผู้มีพระภาคยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนาต่อเมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้บวชแล้วนางจึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระเถรีศึกษาพระกรรมฐานบำเพ็ญวิปัสสนาก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ปิปริเดินทางไปตามลำดับได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับที่ภายใต้ร่มไทรระหว่างกรุงราชคฤห์กับนาลันทา เห็นพุทธจริยาน่าเลื่อมใสแปลกกว่านักบวชอื่นๆที่ตนเคยพบมาปลงใจเชื่อว่าต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอนจึงน้อมกายกราบถวายบังคมแทบพระบาทกราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทด้วยวิธีให้รับโอวาทสามข้อเรียกว่าโอวาทะปฏิฆานูปสัมปทา โอวาทสามข้อนั้นมีดังนี้คือ หนึ่ง กัสสปะเธอพึงศึกษาว่าเราจะตั้งความละอายและความเกรงใจไว้ในภิกษุทั้งที่เป็นเถระผู้เฒ่าผู้มีพรรษาปานกลางและทั้งผู้บวชใหม่ สอง กัสสปะเธอพึงศึกษาว่าเราจักฟังธรรมบทใดบทหนึ่งอันประกอบด้วยกุศลด้วยความตั้งใจฟังโดยเคารพและพิจารณาจดจำเนื้อความธรรมบทนั้น สาม กัสสปะเธอพึงศึกษาว่าเราจะไม่ละสติไปในกายคือพิจารณากายเป็นอารมณ์โดยสม่ำเสมอ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วทำความเพียรไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล หลังจากอุปสมบทได้เพียงแปดวัน พุทธบริษัททั้งหลายรู้จักท่านในนามพระมหากัสสปะ ท่านได้ช่วยรับภาระธุระอบรมสั่งสอนพระภิกษุและพุทธบริษัทอื่นๆจนมีภิกษุเป็นบริวารจำนวนมาก ท่านมีปกติสมาทานธุดงค์สามประการอย่างเคร่งครัดคือ หนึ่ง ถือการนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัตร สอง ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร สาม ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เพราะการปฏิบัติในธุดงคุณทั้งสามประการนี้เคร่งครัดพระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงธุดงค์ นอกจากนี้พระบรมศาสดายังทรงยกย่องท่านในทางอื่นๆอีกหลายประการกล่าวคือครั้งหนึ่งท่านติดตามพระพุทธองค์ซึ่งเสด็จไปประทับที่ภายใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ท่านได้พับผ้าสังฆาติของท่านเป็นสี่ชั้นแล้วปูถวายให้พระพุทธองค์ประทับนั่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า กัสสปะผ้าสังฆาติของเธอนุ่มดี ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระองค์จงใช้สอยเถิดพระเจ้าข้า กัสสปะแล้วเธอจะใช้อะไรทำสังฆาติเล่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อข้าพระองค์ได้รับจากพระองค์ก็จะใช้เป็นสังฆาติพระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระบรมศาสดาได้ประทานผ้าสังฆาติของพระองค์ซึ่งเก่าคร่ำคร่าให้แก่ท่านแล้วทรงยกย่องท่านอีกสี่ประการคือ หนึ่ง กัสสปะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอด้วยตถาคตเป็นผู้มักน้อยสันโดษภิกษุทั้งหลายควรถือเป็นแบบอย่าง สอง กัสสปะเมื่อเธอเข้าไปใกล้ตระกูลแล้วชักกายและใจออกห่างจากความประพฤติตนเป็นคนใหม่ ไม่คุ้นเคย ไม่ขนองกายวาจาและใจในสกุลเป็นนิจจิตไม่คล้องอยู่ในสกุลนั้นตั้งจิตเป็นกลางว่าผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภผู้ใคร่บุญจงได้บุญ ตนได้ลาภแล้วมีจิตเป็นฉันใดผู้อื่นก็มีใจเป็นฉันนั้น สาม กัสสปะมีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณาแสดงธรรมแก่ผู้อื่น สี่ ทรงแลกเปลี่ยนผ้าสังฆาติกับท่านไปใช้สอยทรงสอนภิกษุให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยยกพระมหากัสสปะขึ้นเป็นตัวอย่าง ครั้งหนึ่งพระเถระ พักอยู่ที่ถ้ำปิปริเข้าฌานสมาบัติอยู่เจ็ดวันออกจากฌานแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน หญิงสาวคนหนึ่งเห็นพระเถระแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสได้นำข้าวตอกใส่บาตรพระเถระแล้วตั้งความปรารถนาขอเข้าถึงส่วนแห่งธรรมที่พระเถระบรรลุแล้วพระเถระกล่าวอนุโมทนาแก่เธอแล้วกลับไปยังที่พักฝ่ายนางกุลธิดานั้นมีจิตอิ่มเอิบด้วยทานที่ตนถวายขณะเดินกลับบ้านถูกงูพิษกัดตายและได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นามว่า ราชา มีวิมานทองประดับด้วยขันทองห้อยอยู่รอบๆวิมาน ในขันนั้นเต็มไปด้วยข้าวตอกทองเช่นกัน นางมองดูสมบัติทิพย์ที่ตนได้แล้วก็ทราบว่าได้มาเพราะถวายข้าวตอกแก่พระมหากัสสปะเถระซึ่งเป็นบุญเพียงเล็กน้อย นางต้องการที่จะเพิ่มผลบุญให้มากยิ่งขึ้น จึงลงจากเทวพิภพเข้าไปปัดกวาดเสนาสนะและบริเวณที่พักของพระเถระ จัดตั้งน้ำใช้น้ำฉันเสร็จแล้วกลับไปยังวิมานของตน พระเถระคิดว่า กิจเหล่านี้คงจะมีพระภิกษุหรือสามเณรมาทำให้ ในวันที่สองที่สามนางเทพธิดามาทำเหมือนเดิมแม้พระเถระก็ชิดเช่นเดิม แต่พระเถระได้ยินเสียงไม้กวาดและเห็นแสงสว่างจากช่องกลอนประตูจึงถามว่านั่นใครข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันเป็นเทพธิดาชื่อว่าราชาเป็นอุปถายิกาของท่าน พระเถระคิดว่า หญิงผู้เป็นอุปถากของเราชื่ออย่างนี้ไม่มีจึงเปิดประตูเห็นนางเทพธิดากำลังกวาดอยู่ จึงสอบถามทราบความโดยตลอดตั้งแต่ต้นแล้วจึงกล่าวห้ามว่า กิจที่เธอทำแล้วก็ถือว่าแล้วกันไป ต่อแต่นี้เธอจงอย่ามาทำอีกเพราะในอนาคตจะมีพระธรรมกถึกยกเอาเหตุนี้เป็นตัวอย่างอ้างแก่พุทธบริษัททั้งหลายว่า พระมหากัสสปะมีนางเทพธิดามาปฏิบัติใช้สอยดังนี้ เธอจงกลับไปเถิดนางเทพธิดาอ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าขอพระคุณเจ้าอย่าทำให้ดิฉันประสบหายนะเลย ขอให้ดิฉันได้ครองสมบัติทิพย์นี้ตลอดกาลนานเถิด พระเถระเห็นว่านางเทพธิดาดื้อดึงไม่ยอมฟังคำ จึงโบกมือพร้อมกับกล่าวขับไล่นางออกไป นางราชาเทพธิดาไม่สามารถดำรงอยู่ได้จึงเหาะขึ้นไปบนอากาศยืนประนมมือร้องไห้เสียดาย ที่ไม่มีโอกาสทำทิพยสมบัติของตนให้ถาวรได้ ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ยินดีในการอยู่ป่ามักน้อยสันโดษประวัติของท่านจึงไม่ค่อยโดดเด่นเป็นที่รู้จักกันมากนักจวบจนสมัยที่พระบรมศาสดาปรินิพพานได้เจ็ดวัน ขณะที่ท่านกำลังเดินทางพร้อมด้วยภิกษุบริวารของท่านเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาได้ทราบข่าวจากอาชีวกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ทำให้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นปุถุชนพากันร่ำไห้เสียใจ รำพึงรำพันถึงพระบรมศาสดา แต่มีภิกษุวัยชรานามว่าสุภัททะผู้ห้ามปรามภิกษุเหล่านั้นมิให้ร้องไห้โดยกล่าวว่า ท่านทั้งหลายอย่าร้องไห้เสียใจไปเลย พระพุทธองค์ปรินิพพานเสียได้ก็ดีแล้วต่อแต่นี้ไปพวกเราพ้นจากอำนาจของพระศาสดาแล้วจะทำอะไรก็ย่อมได้ ไม่มีใครมาบังคับว่ากล่าวห้ามปรามพวกเราอีกแล้ว พระเถระได้ฟังคำของพระสุภัททะแล้วเกิดความสลดสังเวชจิตว่า พระพุทธองค์ปรินิพพานได้เพียงเจ็ดวันยังมีผู้กล่าวจ้วงจาบล่วงเกินพระธรรมวินัยถึงเพียงนี้ ต่อไปภายหน้าก็คงจะหาผู้เคารพในพระธรรมวินัยได้ยากยิ่งนัก ด้วยคำพูดของพระสุภัททะเพียงเท่านี้หลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศาสดาแล้วท่านได้ชักชวนพระเถระผู้เป็นพระอรหันต์ประชุมกันทำปฐมสังคายนารวบรวมพระธรรมวินัยตั้งไว้เป็นหมวดหมู่เป็นตัวแทนขององค์พระบรมศาสดาปกครองหมู่สงฆ์ต่อไป พระมหากัสสปเถระท่านเป็นประธานมีหน้าที่ซักถามเกี่ยวกับพระธรรมวินัย พระอุบาลีเป็นผู้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อบัญญัติพระวินัย พระอานนท์เป็นผู้ชี้แจงเกี่ยวกับพระสูตรและพระอภิธรรม กระทำสังคายนาที่ถ้ำสตบรรณคูหาแห่งภูเขาเวภารบรรพตกรุงราชคฤห์ พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นองค์ศาสนูปถัมภ์กระทำอยู่ถึงเจ็ดเดือนจึงสำเร็จ ในคัมภีร์พระสาวกนิพพานกล่าวว่า พระมหากัสสปเถระเมื่อทำหน้าที่เป็นประธานในการทำปฐมสังคายนาแล้วได้พักอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ดำรงอายุอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีก่อนที่ท่านจะนิพพานหนึ่งวัน ท่านได้ตรวจดูอายุสังขารของท่านแล้วทราบว่าจะอยู่ได้เพียงอีกวันเดียวเท่านั้นท่านจึงประชุมบรรดาภิกษุผู้เป็นศิษย์ของท่านแล้วให้โอวาทเป็นครั้งสุดท้าย สั่งสอนภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชนไม่ให้เสียใจกับการจากไปของท่าน ให้พยายามทำความเพียรและอย่าประมาท แล้วพระเถระก็เข้าไปถวายพระพรลาพระเจ้าอชาตศัตรูจากนั้นท่านได้พาหมู่ภิกษุไปยังภูเขากุกูตะ สัมปาตบันพต แสดงอิทธิปาฏิหาริย์และให้โอวาทแก่พุทธบริษัทแล้วอธิษฐานจิตขอให้ภูเขาทั้งสามลูกมารวมเป็นลูกเดียวกันซึ่งในภูเขาทั้งสามลูกนั้น มีภูเขาเวภารบรรพตสถานที่ทำปฐมสังคายนารวมอยู่ด้วยแล้วท่านก็ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานณที่นั้น ท่านยังอธิษฐานขอให้สรีระของท่าน ยังคงสภาพเดิมไม่สูญสลายจนกระทั่งพระศาสนาพระศรีอริยเมตไตรซึ่งพระองค์จะพาภิกษุมายังภูเขากุกุตะสัมปาตบรรพตแล้ว ยกสรีระของพระเถระวางบนพระหัตถ์ขวาชูขึ้นประกาศสรรเสริญคุณของพระเถระแล้วเตโชธาตุก็จะเกิดขึ้นเผาสรีระของท่านบนฝ่าพระหัตถ์ของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าพระองค์นั้น